เรากำลังเลี้ยวเข้าห้าแยกปากเกร็ดนะครับ ตรงนี้นี่ครับ ด้านบนก็จะเป็นสะพานที่เชื่อมต่อเป็นสะพานพระราม4ที่จะข้ามแยก ที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานพระราม4ไปเลยนะครับ เดี๋ยวข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปดูฝั่งโน้นกัน พอเลี้ยวซ้ายมาจากถนนติวานนท์จะขึ้น สะพานพระราม4เลยจากเลี้ยวซ้ายมาหน่อยหนึ่งก็จะมีทางขึ้นสะพานพระราม4นะครับ อยู่ที่ช่วงปากเกร็ดพอดี แถวย่านนี้จะเป็นถนนเป็นย่านปากเกร็ดนะครับ เราจะขึ้นสะพานไปเลย เสาไฟบนสะพานสวยมากเลยนะครับ สะพานมี6ช่องจราจรด้วยกัน เสาไฟสวยๆมากๆเลยนะครับ ถ้ามากลางคืนนี่คงแสงสีคงสวยงาม ครับ ก็จะมีป้ายสะพานพระราม4เรากำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่กึ่งกลางแม่น้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ ประดับประดาธงชาติไทย แล้วก็ธงเฉลิมพระเกียรติสวยงาม ลงมาแล้ว ถนนเส้นนี้ถ้าวิ่งตรงไปก็จะไปยังถนนราชพฤกษ์ สำหรับคลิปนี้อันโทนี่ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ รบกวนฝากติดตามในคลิปต่อๆไป แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับอันโทนี่ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ